สวัสดีค่ะ <laughs> อากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าค่อนข้างเย็น วันนี้ เอ๊ะ เอาอันนี้ออกดีกว่า คน ไม่ได้ ไม่ได้ อยากจะเอาหน้ากากออก แต่ว่ากลัวคนเดินมา ตรงบริเวณนี้เขาเริ่มที่จะทำความสะอาดก็คือถอนพวกต้นไม้ต่างๆที่ คือเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นดอกเดฟโฟดิลค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่า แล้วช่วงนี้เดฟโฟดิลนั้นเหี่ยวแห้งไปแล้วค่ะ เขาก็จะถอนแล้วก็เอาพืชอื่นมาปลูกแทน ทีนี้พอเขาถอนออกนะคะ ที่เยอะมากๆในบริเวณนี้ก็คือผักกาดหอมป่าก็คือตัวนี้นะคะ ช่วงนี้ผักกาดหอมป่าเขาเริ่มแก่แล้วค่ะ หอมมากเลย ผักกาดหอมป่า ถึงจะใบแก่แบบนี้ เวลาเอาไปต้มที่จะทำเอามาแกงให้มันคล้ายๆแกงขี้เหล็กค่ะ ก็ยังทำได้อยู่เพราะว่าใบจะแก่ แต่พอต้มแล้วเปื่อยเร็วมากค่ะเนี่ย เป็นวัชพืชที่เขาเอาไปทำยาแก้ปวด ทำเป็นยาน้ำก็ได้ ทำเป็นยาผงก็ได้ค่ะ เป็นยาผง แล้วก็ใส่ไปในแคปซูล ก็เหมือนกับ โอ้ย อันนี้มันคอยจะหลุดอยู่เรื่อยค่ะ ดึงขึ้นอีกดีกว่า เขาบอกว่าถ้าอยู่ข้างนอกแล้วอย่าเอามือมาแตะที่หน้ากาก แต่ว่าตรงบริเวณนี้มันไม่มีคนนะคะ คิดว่ายังปลอดภัยอยู่ อย่าทำตามนะคะ อย่าเอามือมาสัมผัสกับหน้ากาก นี่ค่ะ แต่ก็ยังมียอดอ่อนๆให้อยู่ดงเขาจะอยู่ตรงนั้น เวลาเอาไปแกงที่เอาไปแทนใบขี้เหล็กนะคะ เพราะว่าเขามีรสขม ก็คิดว่าจะแทนใบขี้เหล็กได้ เอาไปแกงอร่อยจริงๆชอบ แต่ข้อเสียของเขาคือเปื่อยเร็วมากค่ะ ต้มไปแป๊บเดียวเปื่อยแล้ว แต่ว่าต้มน้ำเดียวก็จืดแล้วค่ะ จะเก็บไปแกงอีกก่อนที่ผักชีลาวจะหมด แกงขี้เหล็กตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ใส่ผักชีลาว ก็ให้ใส่ ถ้าไม่มีผักชีลาวก็ขอให้ได้ใส่ผักกระแยง ถ้างั้นเราจะไม่กินค่ะ มันคุ้นกับกลิ่นนั้นแล้วค่ะ นี่ อันนี้คือดงของเขาเลยแหละตรงนี้ ไม่ใช่ว่ามีอยู่แค่3อย่างนะคะ เพียงแต่ว่าที่ใช้อยู่บ่อยๆ จะมีอยู่3อย่างนี้ วันนั้นทำ โห มันคอยหลุดอยู่เรื่อยจริงๆค่ะ แล้วมันเอาออกไม่ได้ด้วยเพราะเดี๋ยวคนเดินมา วันนั้นทำแกงแทนใบขี้เหล็ก กินแล้วนะคะ นั่งตัดต่อวิดีโอไม่ได้เลย ง่วงมากๆ ง่วง มีอยู่วันหนึ่งก็เลย ไม่เป็นไรลองกินกาแฟสิ <laughs> ลูกสาวคนเล็กเขาจะดื่มกาแฟค่ะ เขาก็จะซื้อที่มันเป็นซองๆซองๆมาไว้ แล้วเขาไม่ได้เอาไปด้วยมันก็ทิ้งอยู่ในครัวเยอะเลย มีทั้งแบบที่เป็นซองยาวๆกับซองสี่เหลี่ยม พอเอามากิน <laughs> ก็ยังชั่วไม่ง่วงนอน ไม่งั้นแล้วหลับ มันเป็นยาทำให้หลับจริงๆนะคะ ทำให้ง่วงนอน แต่ไม่ทราบว่า ทุกคนที่ ใช้พืชชนิดนี้แล้วจะง่วงนอนทุกคนหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ มันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะ ต่อมาก็คือ เยอะเลยเดินไปไหนก็เยอะ คือ ซุก ซุกนี้รุ่นนี้เกือบแก่แล้วนะคะ ถ้าแก่เขาก็จะมีดอกคล้ายๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมีดอกคล้ายๆกันเลยกับดอกอันนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่แก่ ยังไม่มีดอก แต่ใบยังมีกลิ่นหอมอยู่นะคะ และก็ยังมีซุกรุ่นเล็กๆกำลังจะเกิดขึ้นมาอีก ซุกนี้เป็นพืชที่เกิดมาให้ได้เก็บ นานมากเลยค่ะ ตั้งแต่พอสปริงอากาศเริ่มอุ่น ก็จะมีซุกติดดินเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆโตแล้วก็มองไปไหนจะมีแต่ซุก ทุกวันนี้ก็เหมือนกันเดินไปไหนมีแต่ซุก บางพุ่มเนี่ยยังกับภูเขาค่ะ ซุกนี้ก็เป็นยานะคะ เป็นยา เช่น อย่างใบเนี่ยค่ะนำไปทำชาได้ มีสรรพคุณมากมายหลายอย่าง ลองเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ Google นะคะ ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง คนที่ท้องอืดท้องเฟ้อ สามารถที่จะนำใบซุกนี่ค่ะไปต้มชาได้ นำยอดอ่อนไปต้มจืดได้นะคะ แล้วส่วนรากเนี่ย อันนี้ที่ถอนมา รากไม่ติดขึ้นมารากขาด เนี่ยค่ะ ส่วนรากก็จะคล้ายๆอันนี้แหละค่ะ ส่วนรากนี้ สำหรับคนที่ปวด ท้องเวลามีรอบเดือนค่ะ รากซุกนี้ช่วยได้ ระดับหนึ่งเขาว่าอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนอีกแหละ ได้ทำสรรพคุณของซุกเอาไว้แล้วในวิดีโอ ในคลิปหนึ่งนะคะ ลองเข้าไปดู หรือถ้าไม่อยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูใน Google ได้เพียงแต่พิมพ์คำว่าสรรพคุณของซุกหรือ จิงจูฉ่ายเกาหลี หรือเขาเรียกว่าภาษาฝรั่งของเขาคือ Korean celery คือ ขึ้นช่ายเกาหลีค่ะ หรือจิงจูฉ่ายเกาหลีนะคะ นี่ และเป็นพืชที่ ชาวจีน ชาวญี่ปุ่น ชาวเกาหลีใช้มาหลายพันปีแล้ว เป็นพันๆปีแล้วนะคะ อันเนี้ย หอมมากๆเลย นำไป ผสมแป้งปั้นเป็นบัวลอย <laughs> ปั้นเป็นบัวลอยก็อร่อย ไม่มีกลิ่นของซุกเลยนะคะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับเอาชาเขียวมาทำบัวลอยนั่นแหละค่ะ อันนี้คือชนิดที่2ในบริเวณนี้นะคะ ต่อไปชนิดที่3อันนี้จะไม่เจอมากนะคะจะไม่เจอเยอะเพราะว่า ก็รู้อยู่แล้วบริเวณนี้เขาจะควบคุม เขาจะเอาไว้เฉพาะพืชที่เขาปลูก อย่างซุกนี่ควบคุมไม่ได้ ผักกาดหอมป่า หรือ wild lettuce นั้นก็ควบคุมยากเขาพยายามถอน เขาก็ยังเกิดขึ้นมาอีกค่ะ ส่วนนี้คือ Yellow Dock หรือ ผักกาดเปรี้ยวหรือผักกาดส้มค่ะ Yellow Dock นี้ ใบจะมีรสเปรี้ยวอมฝาด พูดอยู่บ่อยๆแล้วค่ะว่าคล้ายๆกับสโหนเอ้ยคล้ายๆกับสมอ ส่วน ดอกและเมล็ดอ่อนเนี่ยยังไม่เคยชิมค่ะ เมื่อวันก่อนตัดไปว่าจะลองเอาไปต้มชาก็ลืม ไม่ได้เอา ไปต้มชาเลยค่ะ Yellow Dock หรือผักกาดส้มหรือผักกาดเปรี้ยวเนี่ยค่ะ สรรพคุณ ทางยาของเขา จะมีอยู่ตรงส่วนนี้คือส่วนราก เป็นยาวิเศษเลย <laughs> ลองเข้าไปดูใน Google อีกนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าสรรพคุณของ Yellow Dock มันก็จะออกมายาวเหยียดเลยแล้วแต่จะเลือกเข้าไปชมใน วิดีโอไหนนะคะ หรือ แล้วก็ได้ทำสรรพคุณของราก Yellow Dock เอาไว้ละด้วยค่ะ นี่ พยายามถอน ดูนี่คง น่าจะไม่น่าเชื่อว่าจะปีเดียวนะคะ ก็ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วต้นเนี้ยค่ะมันจะมีหลายต้นที่ถอนไม่ขึ้นเลย และนอกจากนั้นตรงบริเวณนี้ก็ยังมีพวก clover แล้วก็ยังมี ลิ้นปี่ฝรั่งแล้วก็มี <laughs> เอ็นยืดผู้เอ็นยืดเมีย มองไปอีกก่อนค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวจะไปถอน เดี๋ยวจะไปถอนต้นนี้มาให้ดูนะคะว่ารากจะขนาดนี้ไหม รอแป๊บหนึ่งนะคะ น้องอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องเห่า เดี๋ยวมาลูก ถอนต้นนี้แป๊บนึง ถอนไม่ขึ้น โอ้ย นะ โอ้ย กว่าจะถอนขึ้น มาแล้ว นี่ อันนี้อีก โอ้โห กว่าจะถอนขึ้นดูสิคะเนี่ย ถอนนานมากเลย ถ้าหากมีไอ้ที่ตักดินนะคะ เอามาแซะแซะ หูดีใจ นี่ เมล็ดยังไม่แก่ หรือเขาแก่แล้วก็ไม่รู้ค่ะ อาจจะแก่แล้วไหนลองดูสิ อาจจะแก่แล้ว โอ้ เหนื่อย เหนื่อยค่ะ โอ้ ห่าน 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 แล้วนี่คือ clover ค่ะ แถบนี้จะมี clover แค่สีชมพูกับสีครีม คือสีขาวๆนะคะ นี่ก็เคยพูดสรรพคุณของ clover เอาไว้แล้ว เมื่อสักกี้นี้ เดินไปเจอเอ็นยืดเมีย วันก่อนลองเก็บดอกของเอ็นยืดเมียไปกิน มันเป็นมันๆหวานๆอร่อยดีค่ะ แต่ว่ามันไม่เยอะค่ะ อยากเจอเยอะๆ เก็บไปสักกำหนึ่ง อีกละ จับดึงนี่ เอ็นยืดเมียบางแห่งนะคะ ใบเท่านี้เลย ใบเท่ากับสองใบเนี่ยค่ะ เท่ากับสองใบเนี่ย สวยมากเลย นี่ อันนี้ นี่ก็เหมือนกับใกล้เกลือกินด่าง มองข้ามเข้าไปเรื่อยเลย มีอยู่ทั่วไปค่ะ ห่าน เอ๊ะ ห่านอยู่ไหนเนี่ยค่ะ ตรงข้างหน้านั้นก็เป็นตึกองค์การสหประชาชาติ อุ้ยดีใจ ถอนยากมากเลย มันจะมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งตรงนั้น จะต้องถอนให้ได้ค่ะ ต้องหาอะไรมาแซะๆแล้วจะถอนให้ได้ แล้วส่วนอันนี้ก็คือ ผักโขมฝรั่ง คนเม็กซิกันชอบมากนะคะเนี่ย มีอยู่วันหนึ่ง ที่เขาแต่งตัวโพกผมแล้วใส่ชุดยาวๆนะคะ จะว่าแขกมาจากอินเดียก็ไม่ใช่นะคะ แต่คงเป็นแขกนั่นแหละค่ะ เข้ามาสองคนสามีภรรยา เข้ามาเก็บอันเนี้ยค่ะ ได้บอกไปเก็บตรงนู้นนะเยอะเลย เลยบอกเขา อันนี้ก็อร่อย โอ้อากาศดี แสดงว่าห่านลอยล่องไปอยู่ตรงนี้ ที่ได้ยินเสียงร้องนั้นคือตัวนำอาจจะเป็นตัวผู้ ไม่ใช่ว่ามีอยู่ตัวเดียวลอยไปก็ร้องไปด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็ลงมาข้างล่างน้อย ยังเช้าอยู่ด้วยค่ะ ปกติตั้งแต่ยังไม่มีไวรัสระบาดนั้น วันอาทิตย์คนก็จะออกนอกบ้านช้าเหมือนกันนะคะ จะออกนอกบ้านสาย ก็เลยเนี่ยที่มองไปซ้ายขวาเนี่ยไม่มีคน นอกจากมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งไปตรงนู้นค่ะ อากาศวันนี้เย็น ณ เวลานี้ประมาณ 53 ฟาเรนไฮต์ถือว่าเย็นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะอ้อขอแถมนิดนึง ทุกวันนี้ต้องแต่งตัวแบบนี้นะคะ กางเกงตัวนี้กับถุงเท้า ถุงเท้าคู่นี้ทนทนใส่ถุงเท้าคู่นี้มาเกือบ ตั้งแต่ไวรัสระบาดนะคะ เพราะว่าลงมาข้างล่างขึ้นไปต้องซักหมดเลยอย่างที่บอกค่ะ ทนมากเลย กางเกงนี้ก็ทน โอ้หลุดอยู่เรื่อยเลย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ